สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องรถไฟไทย จะพาไปชมการทำงานนะครับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้าง ตามมาดูนะครับ สวัสดีครับ รถไฟไทยเช้าๆนะครับ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน RB149 นะครับ ห่างจากสถานีมอพะเยามาสักกิโลนึงครับประมาณสักกิโลกว่าเคลิงด้านหลังปีใหม่นะครับ ตัดเบิร์มแนวรถไฟมาจากอำเภองาวนะครับ มาจากอุโมงค์แม่กา RB149 จะต้องเล็กแหละนะครับ มีสองเพียนะครับ มีสองต้นเสาสองต้น
โอ้โหพี่ไม่บอกหนูแล้วหนูได้มาตั้งแต่ตี 5
นี่ครับแนวรถไฟไป ตรงไปก็เป็น 150 นะครับ สถานีมอพะเยา ห่างกันสักกิโลนึงประมาณกิโลนึงกิโล800 เมตรจะลงเหล็ก เข็ม50ต้นนะครับ เพียนี่50ต้น วันก่อนเราไปให้เพียนู้นมานะครับ RB 149ครับผู้รับเหมาก็เริ่มมา เข้ามาแล้วนะครับจะลงเหล็ก18องศานะครับเช้าๆ มี2เพีย2ต้นนะครับ RB 149สบายสบายอากาศยังไม่ร้อนนะครับ สายๆหน่อยจะร้อนละ ก็เก็บ เป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเช้าๆนะครับ เสาน้อยต้น ไม่ค่อยคึกคัก นะครับ ผู้รับเหมาน้อย ถ้ามีเสาหลายๆต้น 30-40 ต้นก็ เร่งนะครับ นี่ครับแนวรถไฟ รอป๋านะครับก็ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน 1,770 80 เกือบ 1,800 Subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ ให้กำลังใจ ในบริเวณ รอบๆ จะลงเหล็กนะครับจะลงเหล็กก็มาให้8จุด 4มุมนอกแล้วก็ center 4 8จุด เพลียนะครับแอดมินเพลียงานเยอะนะครับ ช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้ก็6งาน7งาน หมดเรี่ยวหมดแรง ครับก็ พยายามจะเสนอคลิปลงคลิปให้ เพื่อนๆได้ชมกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ลงเหล็กผู้รับเหมามาแล้วนะครับ เรามาเช็ค ตำแหน่งเช็คจุดเช็คตัวเลขเสร็จ ครับนี่ก็ให้ไป1 2 3 4 4ละเหลืออีก4จุด ครับให้4จุด รอทีมเราเช็คก็ลงเหล็กได้เลยนะครับ เหล็กมารออยู่แล้วนะครับ ช่องรถไฟไทยภูมิใจเสนอการก่อสร้างทางรถไฟสายเหนือนะครับเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีคลิปให้ชมทุกวันนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เข้ามาให้ความรู้เข้ามาติชมได้นะครับ แอดมินพยายามเสนอคลิปทุกวันนะครับลงคลิป ให้ชมทุกวัน แนวรถไฟไปสถานี สักกิโลหนึ่งนะครับถึงละถึงสถานีหมอพะเยาเนี่ยแหละ ตรงไปนี่แหละนะครับ บ้านนี้ก็ โดนหมดนะครับตรงไปเนี่ย RB149 นะครับ เหลืออีก2จุดครับ รอป๋ามาดึงตลับเมตรวัดก็เสร็จแล้ว เลข2จุดนะครับ2จุดก็เสร็จแล้ว ก็รอป๋ามาเช็คนะครับเมื่อวานก่อนเราก็มา เนี่ยครับ เมื่อวานก่อนเรามาพามาดูทุบเข็มตัดเข็มกันครับ มี2บ่อเนี่ยนะครับสองเพีย2ต้นเนี่ย ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาติ ครับ แอดมินพยายาม เสนอคลิปประมาณเนี้ย ครับ กึ่งสารคดีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการก่อสร้างล้วนๆนะครับ มีวิวบ้างนิดๆหน่อยๆ หลายจุดครับ จุดนึงก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จก็ลงเหล็กได้นะครับ นี่ครับจุดสุดท้าย center ทีมเราไปเช็ค ตัวเลขละเช็ค back เช็ค floor จุดสุดท้ายนะครับ ไปเจอกัน คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้การ เสนอคลิป ก่อนจะลงเหล็กเทฐานเสา นะครับ ก็นี่แหละเสร็จแล้วจุดสุดท้ายละ ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ